ค่ะต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบ ปีนี้จะหายโสดหรือยังนะ สำหรับปีนี้นะคะ สายโสดทั้งหลาย จะเป็นปีที่คุณ happy มีความสุข มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความสดใส สนุกสนาน และก็กล้าหาญในการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณจะเป็นเหมือนตะเกียงที่ส่องสว่างนะคะ ท่ามกลางความมืด จะมีคนมากหน้าหลายตามาทำความรู้จัก จะเป็นสาวสังคมหนุ่มสังคม พูดอะไรก็จะมีแต่คนรักคนหลงนะคะ เพราะงั้นปีนี้ถ้าหากคุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดชัดเจนนะคะ คุณจะได้ลงจากคานและก็หายโสดอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าหนุ่มโสดสาวโสดทั้งหลายนั้น จะมีความชัดเจนในการอยากจะลงจากคานหรือยังเท่านั้นแหละ ถ้าหากคุณยังไม่พร้อมช่วงนี้ก็สนุกไปก่อนนะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามาหาเยอะแยะแน่นอนนะคะ มีสีสันในชีวิต พร้อมเมื่อไหร่ก็ได้ลงจากคานเมื่อนั้นละค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ